มา upskill ความสามารถหลังเลิกเรียนกัน ในยุคนี้แต่ละคนควรจะต้องมี skill ที่หลากหลาย และยิ่งถ้าใครมีความสามารถรอบด้านก็ย่อมเป็นข้อได้เปรียบ งั้นลองมาดูซิว่ามีเรื่องไหนบ้างนะ ที่เราสามารถฝึกฝนได้หลังเลิกเรียน หรือในยามว่าง เริ่มที่วันจันทร์ ต้นสัปดาห์เรียนวันแรกอย่างนี้ ลองมาออก step dance กันมันๆ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินไทย เกาหลี ฝรั่ง ถือเป็นการคลายเครียดและได้ออกกำลังกายไปด้วย เผลอๆทำไปเรื่อยๆ แล้วเราอาจจะชอบ ลงเรียนคณะเฉพาะทาง หรือต่อยอดทำเป็นอาชีพเลยก็ได้นะครับ วันอังคารมาจัดเวลาเรียนภาษาอังกฤษกันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนภาษาหรือจากมิวสิกวิดีโอที่เราชื่นชอบ ในโลกที่ไร้พรมแดนแบบนี้ ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางที่ใช้สื่อสารกัน ใครใช้ภาษาอังกฤษได้คล่อง ย่อมเป็นข้อได้เปรียบเลยนะครับ วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้เราอาจเจอสิ่งต่างๆ มากมายที่อยากจะบ่น อยากจะระบาย หรือเจอเรื่องดีๆ ที่อยากแนะนำเพื่อนๆ งั้นเราลองมาเรียนรู้การเป็นนักเขียน ฝึกทำเพจ ทำบล็อกจากประสบการณ์ของเราเอง หรือถ้าใครไม่ถนัดอาจจะลองฝึกวาดรูป และถ้าทำได้ดีมีคนติดตาม ไม่แน่ อาจจะเอาดีทางนี้กันเลยก็ได้นะครับ วันพฤหัสบดี ปกติพวกเราก็ถ่ายรูปอัพ ไอ จี อัพ Facebook กันเป็นประจำอยู่แล้ว ลองมาเพิ่ม skill การถ่ายรูปกัน ไม่ว่าจะลองถ่ายภาพแนว portrait ถ่ายอาหารหรือขนม ถ่ายแนว landscape เน้นธรรมชาติ อาจเริ่มจากอุปกรณ์อย่างมือถือก่อน แล้วค่อยขยับไปกล้องใหญ่ๆ ถ้าฝึกจนชำนาญแล้ว สามารถนำภาพไปขาย เป็นภาพประกอบเพจ ประกอบหนังสือ สร้างรายได้ช่วยพ่อแม่ไปอีกทางก็ได้นะครับ วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์เรียนแบบนี้ ลองเรียนรู้ฝึกการเล่าเรื่องเป็นยูทูบเบอร์กันดูก็ไม่เลวนะครับ แชร์เรื่องเรียนเรื่องเล่นก็ได้หมด เอาเรื่องที่เราสนใจนี่แหละ หรือจะให้ดีลองมาเป็นรุ่นพี่ให้ความรู้แนะเรื่องเรียนเรื่องเล่นให้น้องๆก็ได้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดพักผ่อนอย่างเนี้ย ลองเปิดมาที่เว็บไซต์ TruePlookpanya กันเลยดีกว่า ทั้งสาระความรู้และความบันเทิงครบครัน มีเรื่องราวน่ารู้มากมายให้เลือกตามที่สนใจ และถือเป็นแหล่งสร้างแรงบันดาลใจที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการ upskill รูปแบบต่างๆ ลองมาใช้เวลาว่างค้นหาตัวเองกันดีกว่า เราอาจจะมีอะไรเจ๋งๆซ่อนอยู่ก็ได้ หมั่นฝึก skill ไว้เพื่อค้นหาตัวเอง และนี่คือความสามารถเสริมที่ฝึกเองง่ายๆ หลังเลิกเรียนนะครับ